ห้าสิบ คำขอบคุณอันทรงพลัง เพื่อความมั่งคั่ง ร่ำรวย พูดกับตัวเองย้ำๆซ้ำๆทุกวัน หรือฟังต่อเนื่อง เพื่อให้จิตใต้สำนึกของคุณจดจำแต่ถ้อยคำเชิงบวก และจะดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต ดึงดูดทรัพย์สินเงินทอง เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง ขอบคุณที่ฉันเป็นคนรวยง่าย สอง ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นทุกวันอย่างสบายสบาย สาม ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยระดับจิตวิญญาณ สี่ ขอบคุณที่ฉันขยับตัวนิดหน่อย เงินทองก็เข้าบัญชีของฉัน ห้า ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่อย่างไม่คาดคิดเสมอ หก ขอบคุณที่ฉันมีช่องทางในการทำรายได้เพิ่มขึ้นในทุกวัน เจ็ด ขอบคุณที่เงินรักฉัน แปด ขอบคุณที่เงินพยายามมาหาฉันทุกทิศทาง เก้า ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นทุกสภาวะเศรษฐกิจ สิบ ขอบคุณที่ด้านการเงินของฉันดีตลอดชีวิต สิบเอ็ด ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยในทุกอนูเซลล์ สิบสอง ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอย่างมหาเศรษฐี สิบสาม ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอย่างมั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน สิบสี่ ขอบคุณที่ใช้ศักยภาพในตัวเองหาเงินได้ง่ายดายมาก สิบห้า ขอบคุณไอเดียเงินล้านของฉันที่สำเร็จออกมาอย่างเป็นรูปธรรม สิบหก ขอบคุณที่ฉันโชคดีแต่เรื่องเงิน สิบเจ็ด ขอบคุณที่ฉันไว้วางใจในเรื่องเงิน สิบแปด ขอบคุณที่ฉันเป็นมิตรกับเงินทั่วโลก สิบเก้า ขอบคุณที่ฉันมี mindset ความร่ำรวยที่ถูกต้อง ยี่สิบ ขอบคุณที่ฉันรวยอย่างบริสุทธิ์ ยี่สิบเอ็ด ขอบคุณที่ฉันมีเสน่ห์กับเงินตรา ยี่สิบสอง ขอบคุณที่ฉันเคมีตรงกับความร่ำรวย ยี่สิบสาม ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นอย่างมีคุณภาพ ยี่สิบสี่ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นแล้วในวันนี้อย่างจริงจัง ยี่สิบห้า เมื่อฉันยิ่งรวยขึ้น ฉันยิ่งมีความสุขมากขึ้น ยี่สิบหก ฉันยิ่งรวย ฉันยิ่งสุขภาพแข็งแรง ยี่สิบเจ็ด ยิ่งฉันรวย ฉันยิ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ยี่สิบแปด ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวย ฉันยิ่งเจอกัลยาณมิตร ยี่สิบเก้า ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวย ยิ่งเจอแต่ผู้คนที่จริงใจมากขึ้น สามสิบ ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวย ฉันยิ่งมีคุณค่าและสร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ สามสิบเอ็ด ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยและมีสุขภาพดี สามสิบสอง ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยทุกทิศทุกทาง สามสิบสาม ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยหาเงินง่ายอัตโนมัติ สามสิบสี่ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยทุกลมหายใจ สามสิบห้า ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยง่ายราวปาฏิหาริย์ สามสิบหก ขอบคุณที่ฉันสนุกสนานกับการหาเงิน สามสิบเจ็ด ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยเหนือจินตนาการ สามสิบแปด ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยยาวนานตลอดชีวิต สามสิบเก้า ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวยยิ่งเข้าใจสัจธรรม สี่สิบ ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวยยิ่งเข้าถึงความสุขสงบในหัวใจ สี่สิบเอ็ด ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวยแล้วฉันยิ่งมีความสุข สี่สิบสอง ขอบคุณที่ฉันยิ่งยิ้ม ฉันก็ยิ่งรวย สี่สิบสาม ขอบคุณที่เงินเข้าบัญชีของฉันทั้งในยามหลับและยามตื่น สี่สิบสี่ ฉันยิ่งปรารถนาดีต่อผู้อื่น ฉันก็ยิ่งร่ำรวย สี่สิบห้า ขอบคุณที่ฉันเป็นคนรวยที่พร้อมที่จะให้ประโยชน์กับผู้อื่น สี่สิบหก ขอบคุณที่ฉันเป็นคนรวยที่มีคุณธรรมและมีความซื่อสัตย์สุจริต สี่สิบเจ็ด ขอบคุณที่ฉันเป็นคนรวยที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้คนที่ได้พบเห็นฉัน สี่สิบแปด ขอบคุณที่ฉันเป็นคนร่ำรวยระดับตำนาน สี่สิบเก้า ขอบคุณที่เงินรักฉันและฉันก็รักเงิน ห้าสิบ ขอบคุณที่ฉันมั่งคั่งร่ำรวยในทุกๆด้านอย่างสมดุล ฉันสามารถโปรแกรมจิตคำพูดอันทรงพลังเพื่อให้ทุกๆคนมั่งคั่งร่ำรวยเช่นเดียวกันกับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ